สำหรับโปรแกรมเวทเทรนนิ่งวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ ท่านี้นะครับจะเป็น Triceps Push-Up นะครับ แต่ผมจะมี option เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นการดึงเข่าบิดเข้าด้านในครับ ในการเซตท่านะครับ ให้เราวางมือข้างลำตัวไว้ครับ กดบ่าแพ็กสะบักไว้ครับ เวลาฝึกนะครับ ให้เราทำการยุบหน้าอกลงไปนะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาพร้อมกับการดึงเข่าบิดเข้าด้านในครับ สลับข้างไปมาครับ กล้ามเนื้อที่ได้นะครับ หลักๆจะเป็นกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังครับ แล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับทำประมาณ 20 ครั้งนะครับ หลังจากจบท่าแรกนะครับ ผมก็ทำการฝึกท่า 2 ต่อเลยครับ จะเป็นการเหยียดแขนตรงนะครับทำเป็น arm plank ไว้ครับ ลักษณะนี้ครับ ในการฝึกของผมนะครับ ผมก็จะกำหนดลมหายใจที่ 20 ครั้งนะครับ เข้าออก 20 ครั้งนะครับทำการเกร็งค้างไว้ครับ แขม่วหน้าท้อง หายใจเข้าออกยาวๆนะครับ ท่านี้ก็จะได้แกนกลางนะครับ โดยรวมนะครับ ความแข็งแรงของหัวไหล่นะครับ ในการฝึกนะครับ พยายามเกร็งลำตัวให้ตรงไว้นะครับ เกร็งค้างไว้ลักษณะนี้ครับ หลังจากจบท่า 2 นะครับ ต่อท่าที่ 3 ครับ จะเป็น plank jack นะครับ เป็นการจ้ำขาออกด้านข้างลักษณะนี้ครับ ก็จะเพิ่มการเกร็งที่กล้ามเนื้อแกนกลางมากขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ล้ามาจากท่า 1 ท่า 2 นะครับ แต่ว่าเราฝืนทำต่อนะครับ ด้วยการจ้ำขาออกด้านข้างลักษณะนี้ครับ ท่านี้ผมก็จะฝึกที่ 20 ครั้งเหมือนกันครับ ก็หลังจากที่เราทำครบ 3 ท่านะครับ เราก็พักสักหน่อยนะครับ แล้วก็วนกลับมาเล่นใหม่นะครับ ลองทำสัก 3-5 เซตนะครับ เพื่อนๆลองนำไปฝึกดูนะครับ ขอบคุณครับ